โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ฉันไปไม่ทันแน่เลยวันนี้เนี่ยครูนัดฉันสอบแก้ด้วยปะโถไอ้ทีงี้ถ้าเกิดว่าฉันไปไม่ทันเนี่ยแกจะต้องด่าฉันแน่เลยเฮ้ยอย่าเพิ่งโกรธผมนะครูผมกำลังไปเฮ้ยผมตื่นสายแค่นั้นเองตอนนี้เนี่ยผมมาถึงโรงเรียนแล้วเฮ้ยคุณครูรอผมแป๊บนึงนะอุ้ยมองซ้ายมองขวาอุ้ยเดี๋ยวโดนรถชนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยอย่าเพิ่งแคบเอาละจอดรถตรงนี้แล้วกัน ครูใจเย็นนะใจเย็นอืมผมก็ต้องใจเย็นเหมือนกันเอออย่านะอาเจยไม่มีใครอยู่โรงเรียนเลยก็ก็นั่นแหละก็คนที่สอบไม่ผ่านก็มีแค่ฉันคนเดียวเออนี่ไงวิชาเคมี เอาละอุ้ยทำไมฉันรู้สึกเหมือนกับว่าไม่เห็นครูนะเอ๊ะนี่อย่าบอกนะว่าครูก็มาช้าเหมือนกัน ฮาเดครูก็มาช้าเหมือนกันเหรอเนี่ยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับอืมแสดงว่าฉันคงไม่ได้โดนอะไรกับแกหรอกมั้งอืมฉันก็มาก่อนแกแกมาช้าซะเอง อืมอ่านหนังสือรอดีกว่าอะไร เธอพูดอะไรน่ะฮาเดเอาไว้ครูฉันไม่ได้มาสายหรอกนะแต่คือฉันรอแกตั้งแต่ยันแปดโมงเช้าตอนนี้เนี่ยคือเลยเถิดไปประมาณสิบสองโมงแล้วอย่ะอือหือรู้ไหมว่าฉันเนี่ยรอแกนานมากเลยนะเอาเป็นว่าการสอบแก้ในครั้งนี้เนี่ยฉันจะถือว่าแกไม่ผ่าน เอาล่ะก็ช่างแม่งแล้วกันนะเพราะว่าก็แกมาช้าเองไม่ตรงตามเวลาเวลานัดเธอนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลยนะอ้าวได้ไงล่ะครับครูมันก็ต้องไปตามกระบวนการนะคะนักเรียนคืออย่างนี้คะแนนสอบเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับความเข้าใจนะคะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนตอนนี้คุณมีวิธีการสอบแก้แล้วแหละตอนนี้เนี่ยคือทางโรงเรียนเนี่ยเขามีกิจกรรมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่วิ่งรอบโรงเรียนได้เร็วที่สุดคนนั้นเนี่ยจะได้รับกิตติบัตรถ้าเธอทำได้แล้วก็ฉันจะให้เธอสอบผ่านหน่วยนี้เลยแหละให้คะแนนเต็มด้วยนะเอออะไรเนี่ยจานคืออย่างนี้นะคือให้ผมวิ่งรอบโรงเรียนหนึ่งกิโลเมตรแล้วให้ผมเร็วที่สุดด้วยแล้วคือคุณคุณให้ผมแค่หน่วยเดียวเนี่ยนะผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เปลี่ยนการแลกเปลี่ยนกันใหม่จากที่ว่าเธอได้เต็มคะแนนหน่วยนี้ครูจะให้เธอเกรดสี่ทั้งวิชานี้เลยแหละ เอาปะล่ะ
ฮะจริงเหรอครับจริงเหรอครับจริงเหรอครับโอ้ยผมสนใจจังเลยอ่ะผมอยากวิ่งผมอยากวิ่งผมอยากได้เกรดสี่วิชานี้
โอ้โหดีใจใหญ่เลยเนาะโอเคตกลงกันแล้วนะถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยฉันไม่ฉันไม่รับผิดชอบด้วยล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับอ้าวครูไปไหนแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้ย
เอาล่ะนักเรียนไม่ต้องตกใจนะว่าครูไปไหนครูเนี่ยก็ยืนมองอยู่นักเรียนที่ด่านฟ้านี่แหละเออ
ฮะ
เอาล่ะสู้ๆนะลูกครูเป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดว่าหนูผ่านเนี่ยครูก็ยินดีกับหนูด้วยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าครูนับหนึ่งสองสามไปเลยนะลูกหนึ่ง
สอง สามไป
โอ้โหไปแล้วจ้าอืมวิ่งวิ่งวิ่งฉันจะทำให้เร็วที่สุดเลยอืมบอกเลยนะว่าฉันน่ะตัวตึงนอทออยู่แล้ววิ่งแค่นี้น่ะสบายมากอืมบอกไว้ก่อนนะตอนที่ว่าสอบเข้าเรื่องหอทอเนี่ยฉันเข้าเป็นที่หนึ่งเลยแหละนักเรียนไม่ต้องพูดมากค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนพูดมากเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะหอบเหนื่อยเอานะคะเอาละวิ่งเต็มที่เลยค่ะครูเป็นกำลังใจให้นะคะเอาละตอนนี้เนี่ยเวลาเนี่ยผ่านไปไม่เท่าไหร่เองทำได้ดีมากค่ะทำได้ดีมากทำอย่างนี้ต่อไปนะคะดีมากค่ะดีมากโอ้โหขอบคุณครับครูอืมบอกเลยนะว่า วิ่งในครั้งนี้เนี่ยชิวๆโอเคนี่ไงฉันผ่านไปแล้วรอบนึงแค่นี้ยังไม่เหนื่อยเลยเฮ้ยสบายมาก
ว้าว คุณแม่ดูคนนั้นสิคะเขาวิ่งยังไงอะโอ้โหเร็วมากๆเลยเนี่ย
เขาวิ่งไปแล้วรอบนึงลูกถือว่าเจ๋งมากเลยนะ เขากำลังทำอะไรอยู่น่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยมันแอคมันแอคมันแอคต่างหากเล่า
ฉันไม่ได้แอคฉันแค่แบบเออสอบแก้เฉยๆ
อ๋อ นักเรียนคนนั้นเองเหรอคะ คืออย่างนี้นะคะ เราไม่ได้ทำโทษเขาหรอกค่ะ แต่เขากำลังทำลายสถิติวิ่ง หนึ่งพัน เมตรที่เร็วที่สุดเองค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ รับรองคนนี้เนี่ยทำได้แน่นอนค่ะ เขาฟิตมากๆเลยนะคะ ในขณะที่เด็กคนนี้กำลังวิ่งอยู่นั้น ร่างกายของเด็กคนนี้ก็จะมีการรักษาสมดุลยภาพให้กับร่างกายของเขา
เพื่อเป็นการชดเชยสิ่งต่างๆที่สูญเสียไป ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการต่างๆเพื่อรักษาสมดุลนี้เอาไว้ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นอยากจะให้พวกคุณสังเกตก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะเริ่มเหงื่อออกซะแล้ว และยังไม่พอยังหน้าแดงอีกด้วย และที่สำคัญ เขายังหายปวดฉี่แล้วด้วย ไอ้เจ้าพวกนี้แหละค่ะที่ร่างกายเนี่ยพยายามรักษาสมดุลยภาพเอาไว้นะคะ
ต่อไปนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการรักษาสมดุลยภาพของน้ำ การรักษาสมดุลยภาพของน้ำเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ น้ำที่เราได้รับกับน้ำที่เราสูญเสียไปเนี่ยจะมีปริมาณเท่ากันเสมอ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีปริมาณน้ำคงที่ก็คือ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับทุกคน ก็ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเหงื่อออกเยอะ แสดงว่าร่างกายของเขาเนี่ยสูญเสียน้ำไปมากแล้วใช่ไหมล่ะครับ เพราะงั้นคือร่างกายของเขาเนี่ยก็จะมีการตอบโต้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะตอบโต้อะไรกันบ้าง อย่างที่เราทราบกันมาแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในที่ที่อากาศร้อนเหงื่อออกนู่นนี่นั่นโอ้โหฉี่น้อยมาก แต่พออยู่อากาศเย็นๆนี่โอ้โหฉี่อย่างบ่อยเลย
นั่นก็เป็นเพราะว่าบริเวณไตของมนุษย์เราเนี่ยประกอบด้วยหน่วยไตจำนวนมาก ซึ่งประกอบไปด้วยโบแมนแคปซูลและก็โกลเมอรูลัสซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะมีการกรองน้ำกรองทุกอย่างหมดเลยครับทุกคน และลองจินตนาการภาพดูนะครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายสูญเสียน้ำในปริมาณมากแล้วเนี่ย ร่างกายก็จะแบบเออฉันขาดน้ำอ่ะฉันก็เลยเอาน้ำที่ตรงนั้นอ่ะมันกรองไปแล้วฉันก็เลยเอากลับมาเอากลับมาก่อนสิฉันขาดน้ำแต่ลองจินตนาการภาพนะครับว่าเกิดว่าคุณมีน้ำเยอะเนี่ยร่างกายก็แบบเอ้ย
ไม่เอาอ่ะไม่เอาน้ำฉันจะหลั่ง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 ออกหลั่งออก
ตามแผนภาพที่ผมโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะครับเนี่ยเออหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันถึงหลั่งมากหลั่งน้อยเอ๊ะไม่ใช่มันถึงดูดกลับมากหรือดูดกลับน้อยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับมันมีการกระตุ้นไฮโปทาลามัสบริเวณสมองของเราเนี่ยพอกระตุ้นเสร็จแล้วเนี่ยไฮโปทาลามัสก็ไปกระตุ้นเอ่อต่อมใต้สมองส่วนหลังส่วนหลังอีกให้มีการหลั่งฮอร์โมนแอนตี้ไดยูริก หรือว่า เอ ดี เอช เอ ดี เอช เนี่ยถ้าเกิดว่ามีมากเนี่ยมันจะเพิ่มการดูดกลับของน้ำเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเหงื่อออกมากสูญเสียน้ำมากเนี่ยมันก็จะเพิ่มการกระตุ้นมันจะเพิ่มการกระตุ้นไฮโปทาลามัสเพิ่มการกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหลังแล้วก็ เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยก็จะมากขึ้นทำให้เพิ่มการ
ดูดกลับน้ำมากขึ้น เรามาดูกันในส่วนของอย่างต่อไปนะครับ อย่างต่อไปเนี่ยก็คือการรักษาดุลยภาพของความเป็นกรดเบสในเลือดของเรานะครับทุกคน โดยปกติแล้วนะครับ ร่างกายเนี่ยจะมีความเป็นกรดเบสเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกคน เพราะงั้นคือร่างกายเนี่ยก็ต้องพยายามรักษาให้มันเนี่ยอยู่ในสภาวะปกติ ซึ่งโดยปกติเลยนะครับทุกคนการเปลี่ยนแปลงกรดหรือเบสเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการหายใจของเรานะครับ การหายใจของเราเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะเอาออกซิเจนเข้าไป ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นของเสียแล้วก็จะขับออกมา ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยก็คือเป็นมันจะเป็นไปตามดังสมการนี้ครับก็คือ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วรวมตัวกับน้ำในเลือดเกิดเป็นกรดคาร์บอนิกแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและไฮโดรเจนคาร์บอเนตดังสมการนี้เลยค่ะ
โดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะดูว่ามันเป็นความเป็นกรดหรือว่าเบสเนี่ยให้ดูไฮโดรเจนไอออนครับถ้าไฮโดรเจนไอออนเนี่ยมันมากแสดงว่าเลือดเราจะมีความเป็นกรดครับแล้วถ้าเกิดว่าเลือดเราเนี่ยไฮโดรเจนน้อยก็แสดงว่ามีความเป็นเบสมากขึ้นแล้วถามว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงมันก็เปลี่ยนแปลงในการหายใจถี่หรือว่าหายใจน้อยลงครับลองจินตนาการภาพดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือดแบบเอ่อออกกำลังกายอย่างหนักแล้วแบบมันก็เลือดก็จะมีความเป็นกรดถูกไหมล่ะครับเพราะงั้นคือร่างกายเนี่ยก็จะพยายามหายใจเร็วเพื่อที่จะแบบเอาออกซิเจนเนี่ยเข้ามาเยอะแล้วก็เอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไปออกไปออกไปเพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้เกิดกรดไฮโดรเจนไอออนไงเออยังไม่พอครับไตเนี่ยยังมีส่วนช่วยในการรักษาสมดุลยภาพเกี่ยวกับกรดและเบสด้วยอย่างที่เราทราบวันนี้ใช่ไหมครับว่าไตเนี่ยมีการกรองนู่นกรองนี่มากมายบริเวณโบแมนแคปซูลแล้วก็โกลเมอรูลัสคืออย่างนี้ครับบริเวณโบแมนแคปซูลแล้วก็โกลเมอรูลัสเนี่ยบริเวณเอ่อท่อไตอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีการแบบยังไงอะมีการหลั่งมีการเอาออกมีการแบบอะไรอะเกี่ยวกับสารที่มันมีความเป็นกรดเบสอะครับลองจินตนาการภาพดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความเป็นกรดใช่ไหมครับร่างกายเนี่ยก็จะพยายามหลั่งไอ้พวกแบบที่มันเป็นความเป็นกรดอะมันออกไปจากร่างกายให้มันมันให้มันไปอยู่ในร่วมกับปัสสาวะด้วยถูกไหมล่ะครับยังไม่พอครับมันยังมีการนำหรือว่าดูดกลับสารที่มีสมบัติเป็นเบสอะครับเพื่อรักษาสุญญภาพให้มีความสภาวะเป็นปกติเอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยมันก็มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือการรักษาสมดุลอุณหภูมิของร่างกายโดยปกติแล้วเนี่ยถามหน่อยถ้าเกิดว่าผมวิ่งอยู่เนี่ยคุณคิดว่าร่างกายผมร้อนหรือหนาวอ๋อใช่ก็ต้องร้อนสิถูกไหมล่ะครับโอ้โฮวิ่งขนาดนี้โอ้โฮอืมเผาผลาญอะไรกันหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือร่างกายผมร้อนสุดๆเลยเพราะงั้นคือร่างกายเนี่ยก็จะมีการรักษาสุญญภาพโดยการมีการไปกระตุ้นไฮโปทาลามัสนี่แหละทุกคนเออไฮโปทาลามัสเนี่ยทำหลายอย่างมากเลยนะทุกคนพอร่างกายเราสูงกว่าปกติแล้วเนี่ยอุณหภูมิสูงนะเออมันก็จะมีการแบบยังไงอะเกิดกระบวนการเมตาบอลิซึมน้อยลงหลอดเลือดที่ผิวหนังของเราเนี่ยขยายตัวทำให้แบบรู้สึกแบบโอ้โฮหน้าแดงต่อมเหงื่อก็ซ่าเหงื่อออกท่วมตัวหมดแล้วเนี่ยตอนนี้แล้วถ้าหากว่าผมหนาวล่ะถ้าเกิดว่าผมหนาวเนี่ยผมก็จะเกิดอาการสั่นๆๆๆๆเพื่อเพื่อให้มันเกิดความร้อนนี่ถูกไหมล่ะครับทุกคนเหงื่อเอ่อเหงื่อเนี่ยก็จะไม่สร้างคนของเราเนี่ยก็จะลุกฟูถูกไหมล่ะครับเออก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรักษาสุญญภาพในร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำกรดเบสหรือก็อุณหภูมินะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยทุกคนจะได้เจอในม สี่นะก็คือการรักษาสุญญภาพในวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนั่นเองรู้สึกว่าถ้าเป็นศิลป์คำนวณเนี่ยก็เจอนะทุกคนเออ
โอ้ โอ้ อ้ายเหนื่อยเว้ยครูไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้ยดีมากจ้ะนักเรียนเอ้ยสุดยอดสุดยอดอืม
ครูรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยตัวเกร็งโอ้ยงงงงงเอ้ยหมดแล้วเนี่ยเอ้ยผมวิ่งติดต่อเลยเนี่ยผมแทบไม่หยุดเลย
โอ้ดีมากจ้ะนักเรียนครูน่ะชื่นชมในตัวหนูมากเลยนะเอาว่ามาหาครูก่อนเร็วมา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 
ว้าวอะไรกันเนี่ยเมื่อตะกี้เนี่ยนายสุดยอดมากเลยนะฉันเห็นนายแล้วแหละโอ้โห นายอ่ะวิ่งได้สุดยอดมากเลยนะวิ่งติดต่อกันเลยทำได้ไงอ่ะหนึ่งกิโลเมตรโอ้โหวิ่งไม่หยุดเลยฉันไม่เคยเห็นใครวิ่งเร็วเท่านายมาก่อนเลยนายสุดยอดมากเลยนะโอ้โห
สุดยอดมากเลยค่ะนักเรียนเอาเป็นว่าเกรดสี่ของวิชาของครูเนี่ยครูจะให้เธอผ่านนะจ๊ะ
เย้ผมผ่านแล้ว
ขอบคุณนักเรียนมากเลยนะคะนักเรียนเนี่ยทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีชื่อเสียงอีกอย่างเนี่ยยังไม่พอนะคะนักเรียนเนี่ยทำให้ครูวิทยาศาสตร์ชีวภาพของเราเนี่ยได้วิดีโอสื่อการสอนไปซะด้วย
ฮะ อะไรนะ
ก็ที่เธอวิ่งไงคะนักเรียนเมื่อกี้เนี่ยมีครูคนหนึ่งเนี่ยมาถ่ายคลิปเธอด้วยนะ
เฮ้ยถ่ายคลิปอะไรกันเนี่ยโอ้ยจนป่านนี้ฉันยังไม่หายเหนื่อยทีเนี่ยโอ้ยขามันแบบมันไม่เดินไม่ได้เลยแฮะเอาเป็นว่าวันหลังอ่ะฉันจะตั้งใจเรียนแล้วก็ได้โอ้ยเนี่ยวิชาเคมีฉันจะไม่ฉันจะไม่ฉันจะไม่โดดเรียนแล้วก็ฉันก็จะไม่แบบ คุยในคาบแล้วฉันจะตั้งใจเรียนแล้วเฮ้ยครูผมขอโทษนะผมจะไม่ผมจะไม่เกเรแล้วครับ
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าไปก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบมันทุกคนเป็นยังไงบ้างการสอนอภัยโอเควิทยาศาสตร์ชีวภาพทุกคนม สี่เจอแน่เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้แหละเนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย